คุณทำให้คุณเพียรจากไปที่ไหนเหรอคะ
คุณจำได้ไหม ที่ผมเคยบอกคุณว่า ผมเป็นคนที่มาอยู่ผิดที่ผิดเวลา และผมอยากกลับไปที่ของผมอะ
จำได้สิคะ
คือผมไม่ใช่คนที่นี่ผมมาจากอนาคต
อนาคต ฉันได้ยินคุณพูดคำนี้บ่อยจริงๆ คำนี้คืออะไรหรือคะ
อนาคตก็คือเวลาที่ยังมาไม่ถึง คืออย่างผมอะ ผมไม่ใช่คนในยุคเดียวกับพวกคุณ ผมมาจาก พุทธศักราช 2563 คือผมรู้นะ ว่าเรื่องที่ผมพูดอะมันฟังดูไม่น่าเชื่อ ผมก็ใช้เวลานานมากกว่าที่จะอธิบายให้คุณทวดเขาเชื่อได้อะ จริงสิ ผมยังไม่บอกคุณเลยใช่ไหม คุณเพียรน่ะคือทวดของผม
คุณทวดเหรือคะ
ใช่ครับ คือ วันหนึ่งในพ.ศ. 2563 ผมอยู่ที่บ้าน ผมกำลังเปิดสมุดฝากเงิน ที่ได้รับมาเป็นมรดกจากคุณทวดเพียรธนาพิทักษ์แล้วอยู่ๆผมก็ถูกแรงลมมหาศาลดูดแล้วมาตกที่พ.ศ. 2463 นี่แหละครับ
เดี๋ยวนะคะ มันมีเรื่องเช่นนี้ด้วยเหรือคะ
วันแรกที่ผม มาโผล่ในยุคนี้ คนแรกที่ผมเจอ ก็คือคุณ ที่ปลอมตัวเป็นเสือป่า แล้วก็วิ่งหนีมาชนผม
อ๋อ วันนั้นนั่นเอง
ใช่ครับ แล้วคนต่อมาที่ผมเจอ ก็ทำให้ผมช็อกยิ่งกว่าอะไรทั้งสิ้น เพราะว่าเขากับผม หน้าตาเหมือนกันเรากับฝาแฝด แล้วผมก็มานึกออกทีหลัง ว่าเขาคือคุณทวด ที่มีรูปแขวนอยู่บนผนังบ้านของผมเอง
เดี๋ยวนะคะ ฉันตามไม่ค่อยทัน
คือ ผมพยายามอธิบายเรื่องประหลาดนี้ให้คุณทวดเพียรฟังจนเขาเชื่อ แล้วผมก็อยู่ที่บ้านเขา ในนามของเจ้าพิษ ญาติฝั่งแม่ที่มาจากปีนัง ทั้งที่จริงๆแล้วอ่ะ ผมชื่อ พิริยะธนาพิทักษ์
พิริยะ
ใช่ครับ ชื่อเล่นของผมก็คือ พีท คือผมพยายามทุกวิถีทางแล้วอะครับที่จะกลับไปที่โลกของผม แล้ววันหนึ่ง ประตูมิติมันก็เปิดขึ้นมาจริงๆ
ประตูมิติ วันที่ลมแรงฝนตกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ วันนั้นนั่นแหละครับ แต่ที่เลวร้ายที่สุดก็คือ แทนที่ผมจะได้กลับไปที่โลกของผม กลับกลายเป็นคุณทวดเพียร ที่ถูกดูดเข้าไปในประตูระหว่างมิตินั่น
ฉันจำได้แล้วค่ะ วันนั้น ฉันเห็นคุณเดินผ่านหน้าบ้านฉัน หน้าตาของคุณเศร้าเหลือเกิน
ผมก็เลยต้องปลอมตัวเป็นคุณทวดเพียร จนกว่าเขาจะหาทางกลับมาได้ ไม่อย่างนั้นคนอื่นจะสงสัย
ค่ะ เป็นอย่างนี้นี่เอง
นี่คุณเชื่อง่ายขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ก็เพราะคุณทำให้ฉันอ่านหนังสือเรื่อง The Time Machine นั่น คุณพีท คุณเป็นคนที่มีเรื่องราวน่าทึ่งที่สุดเท่าที่ฉันเคยเจอมาเลยค่ะ
ผมดีใจนะครับ ที่คุณเชื่อผมอะ
ฉันอยากจะเห็นโลกของคุณจริงๆ ว่าที่นั่นเป็นเช่นไร ถึงได้มีคนน่าทึ่งอย่างคุณอยู่
เฮ้ยอยู่ที่นี่จริง ๆ ด้วย
แม่วันแม่วันลูกพ่อแม่วัน
เจ้าคุณพ่อ
แม่วัน
โอ้ยเป็นอย่างไรบ้างขอรับโถทูนหัวของบ่าวอุ้ยเจ็บตรงไหนบ้างหรือเปล่าขอรับอุ้ยฮะโอ้ยเป็นห่วงจับใจเลยขอรับ
เป็นไงบ้างลูก
เจ็บตรงไหนบ้างหรือเปล่า
ลุง ผมไม่เป็นไร ผมไม่เจ็บตรงไหนเลย
เฮ้ยโอ้โห ดูดีแล้วเหรอขอรับโอ้โหบ่าวเป็นห่วงโอ้ยแตกแน่ ดูสิ ตัวหรือเปล่าขอรับ